ค่ะกลับมากับรายการ เอ็น บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเทศกาลนอนดึกของเหล่าแฟนบอลก็ได้เวียนมาอีกครั้งแล้วนะคะคุณผู้ชมและก่อนหน้านี้หลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกร้อนอกร้อนใจนะคะว่าตกลงแล้วฟุตบอลยูโรจะได้ชมกันหรือเปล่านะคะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการแถลงข่าวการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ นะคะโดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนายกรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็นายก้องก้องศักดิ์ยอดมณีนะคะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายโกมลจึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานกรรมการบริษัทสมิตฟุตแวร์จำกัดในฐานะผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดแล้วก็ผู้บริหารภาคเอกชนที่จะสนับสนุนการถ่ายทอดสดร่วมการแถลงข่าวด้วยโดยท่านนายกกล่าวว่านับเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะโดยกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่คนไทยให้ความนิยมชมชอบเป็นอันดับหนึ่งและการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เนี่ยนับเป็นอีกหนึ่งรายการแข่งขันฟุตบอลที่คนทั้งโลกให้ความสนใจอย่างมากนะคะเป็นรองเพียงแค่การแข่งขันฟุตบอลโลกเท่านั้นนะคะทั้งนี้นอกจากการส่งเสริมและพัฒนาด้านกีฬาของรัฐบาลแล้วค่ะการแข่งขันกีฬาทั้งในระดับประเทศและมหกรรมกีฬาระดับโลกประชาชนคนไทยก็ควรที่จะได้รับชมด้วยนะคะรัฐบาลจึงให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดสดกีฬาในต่างประเทศค่ะเพื่อให้ประชาชนได้รับชมนะสำหรับเรื่องการถ่ายทอดสดการแข่งขันค่ะรัฐบาลก็ได้ประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนค่ะเพื่อถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ผ่านฟรีทีวีนะคะประกอบด้วยบริษัทสมิตฟุตแวร์จำกัดหรือว่าแอโรซอฟนะคะบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะคะบริษัทท่าอากาศท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมหาชนนะคะแล้วก็บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดนะคะหรือว่าบางกอกแอร์เวย์ค่ะซึ่งก็ร่วมกันสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะคะให้แฟนบอลชาวไทยเนี่ยได้รับชมตลอดการแข่งขันโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวขอบคุณภาคเอกชนที่ร่วมกันให้การสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ค่ะเพื่อให้แฟนฟุตบอลชาวไทยได้รับชมกันตลอดการแข่งขันอย่างถูกลิขสิทธิ์นะคะทั้งนี้การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นการแข่งขันครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะจะเริ่มการแข่งขันนัดแรกวันที่ สิบห้า มิถุนายนยาวไปจนถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยเยอรมนีเนี่ยเป็นเจ้าภาพค่ะ แล้วก็จะใช้สนามการแข่งขันหลากหลายเมืองทั้งในกรุงเบอร์ลินเองนะคะ เมืองโคโลน มิวนิกนะคะ แฟรงก์เฟิร์ต ฮัมบูร์กนะคะ ดอร์ทมุนด์ แล้วก็ไลป์ซิกเป็นต้นนะคะ โดยมีทีมฟุตบอลที่จะทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมด้วยกันค่ะ แบ่งเป็นกลุ่ม A B C D E F นะคะ โดยแบ่งกลุ่มละ สี่ ทีมนะคะ ยืนยันว่าคนไทยจะได้รับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้ทุกแมตช์เลยนะคะ นับตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะคะ ผ่านทางช่อง ฟรีทีวี เอ็น บี ที เอ็ม คอท แล้วก็ พี พี ที วี นะคะ ส่วนแมตช์ไหนจะถ่ายทอดสดทางช่องใดจะมีการประกาศให้ทราบอีกครั้งนะคะ รอเช็คกันอีกทีนึงนะคะ โดยในช่วงที่ท่านนายกเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนภายหลังงานแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชม ท่านนายกก็บอกว่าดีใจมากที่มีสปอนเซอร์มาสนับสนุนนะคะ ทำให้เกิดการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะคะ โดยขอฝากในเรื่องของการพนันว่าอย่าให้มีนะคะ แล้วก็อย่าให้มีการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นนะ ทั้งนี้ระยะเวลาระหว่างไทยและยุโรปเนี่ยมีความแตกต่างกัน อยู่พอสมควรนะคะ ก็ขอให้ประชาชนอย่าลืมที่จะตื่นมาทำงานกันด้วยนะคะ ส่วนการเล่นพนันออนไลน์เนี่ยท่านนายกไม่สนับสนุนอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะถ่ายผ่านช่อง เอ็ม คอท เอช ดี แล้วก็ช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะคะ ครบทุกแมตช์เลยโดยไม่ใช้งบประมาณของทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งมูลค่าของลิขสิทธิ์นั้นท่านนายกเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นความลับอีกทั้งท่านนายกยังแย้มอีกว่าทีมที่ตนเชียร์เนี่ยก็คือจะเป็นทีมชาติอังกฤษนะคะที่ท่านนายกรู้สึกว่าเป็นก็คือเป็นทีมเต็งในตอนนี้นะคะ ผู้สื่อข่าวถามว่าการถ่ายทอดสดฟุตบอลในครั้งนี้เนี่ยเป็นการคืนความสุขให้ประชาชนหรือไม่ท่านนายกกล่าวว่าไม่อยากจะให้เรียกว่าเป็นการคืนความสุขให้ประชาชน อยากจะให้เรียกว่าเป็นการเพิ่มความสุขให้ประชาชนจะดีกว่านะคะ แล้วท่านผู้สื่อข่าวก็ถามต่อไปอีกว่าการถ่ายทอดสดฟุตบอลครั้งนี้จะทำให้การท่องเที่ยวคึกคักหรือไม่ท่านนายกกล่าวว่าตนว่าไม่น่าจะคึกคักนะคะ แต่จะทำให้ร้านอาหารนะคะ แล้วก็พวกสปอร์ตบาร์หลายๆแห่งคึกคักมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องของกำหนดการแข่งขันเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆ ตอนนี้หาเช็คได้แล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งกำหนดการแข่งขันเนี่ยออกแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีตามเวลาก็คงจะเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมตามเวลาไทยก็จะมี สาม นัดต่อวันนะคะ ก็จะมีช่วง สองทุ่ม ห้าทุ่ม แล้วก็ช่วงตีสองนะคะ สำหรับนัดแรกเนี่ยก็จะเป็นคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ นะคะ ตีสองนะคะ เยอรมันเป็นเจ้าภาพ ก็จะพบกับทางด้านของสกอตแลนด์นะคะ